สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาแต่ตัวไม่สนสมบัติ เรือนไทยสองชั้น ตุ้มรสริน อดีตสามีจากไม่ทันได้ลา ออกมาแต่ตัวไม่เอาสมบัติ ชีวิต ตุ้มรสริน อาลัยรักอดีตสามีจากไปไม่ทันได้ลา ผันตัวเป็นข้าราชการอยู่บ้านสวน จังหวัดอุบลราชธานี จากกรณีข่าวเศร้าของวงการบันเทิง ตะ นิรัติศัยกัญจารึกทายาทกันตนาได้เสียชีวิตลงอย่างสงบ ในวัย 61 ปี สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัวและคนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก ซึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตุ้มรสรินจันทรา อดีตภรรยา และแม่ของลูกชายสองคนที่เกิดกับตะนิรัติศัย ได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมข้อความอาลัยอดีตสามี ฉันเชื่อในความผูกพันที่เรามีให้แก่กัน เมื่อไม่กี่วันรู้สึกนึกถึงและเป็นห่วงว่าเธอเป็นอย่างไร จึงทำเป็นคลิปเพลง และเปิดสาธารณะ เพื่อให้เธอได้รับรู้ว่าหากเธอมองฉันอยู่ และฉันก็เชื่อว่าเธอนึกถึงฉันเช่นกัน เดินทางดีๆนะ 20 กว่าๆเร็วไปไหมในการแต่งงาน ถ้าสมัยนี้อาจจะเร็วแต่ถ้าสมัยของพี่ไม่เร็วหรอก 21 ก็โอเคนะ เราก็พร้อมที่จะมีครอบครัว ชีวิตแต่งงานมีลูก2คนแล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เวลาเราไปกองก็เอาลูกไปด้วย เราก็เอาของทุกอย่างใส่รถ ลูกก็จะไปอยู่กับกองถ่าย แสดงว่าวัยรุ่นจนถึงคุณแม่ พี่ตุ้มก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ใช่ค่ะ ก็อยู่หน้ากล้องแล้วก็อยู่เบื้องหลัง ตอนนี้พี่กับอดีตสามีเป็นเพื่อนกันได้ 100% ไม่ค่อยได้คุยหรอกเขาก็ยังดีกับตุ้มนะ อย่างเวลาเขาทำละครเขาดูบทเขาก็จะเขียนว่าอันนี้ตุ้มแสดงนะ บางทีลูกก็ถามว่าตุ้มไหน เขาก็บอกว่าแม่แกไง ถึงแม้จะไม่ได้คุยกันมากแต่เขาก็รู้สึกว่าเป็นพ่อที่ดีนะ เขาเลี้ยงลูก ตั้งแต่ลูกเล็กๆจนลูกโต พี่ตุ้มถูกเพื่อนรักดาราหักหลัง ก็มีเพื่อนรักคนหนึ่งคบกันมาตั้งแต่เวลาสาวๆเข้าวงการ รักกันมากแบบเรามีรถอะไรเขาก็จะซื้อเหมือนเรา ก็คบกันมาจนกระทั่งมีครอบครัว แล้วอยู่ๆเขาไปพูดกับเพื่อนตุ้มอีกคน พูดเหมือนเสี้ยมกันให้เราทะเลาะกันกับเพื่อนอีกคน ซึ่งเราไม่ได้พูด แต่ไปบอกว่านี่ตุ้มอย่างนี้ คนนี้อย่างนี้ เพื่อนอีกคนก็จะมาโกรธเรา แล้วเราก็จับสังเกตว่าเป็นอะไร บอกได้นะ คนนั้นไม่พูด จนกระทั่งเรื่องมันแตกว่ามันเป็นยังไง ก็คือคนนี้มาเสี้ยม เราก็มีความรู้สึกว่าโหเพื่อนที่รู้จักกันมา 40 ปี ทำไมเขาเป็นแบบนี้ เราก็รักเขา แต่พอเรามาโดนแบบนี้มันเสียใจเนาะ แล้วพอสุดท้ายเขามาสำนึกได้ เขาก็มาขอโทษเรา อยากให้ตัวเองเลิกคบกับคนนั้น เราไม่อยากให้ตัวเองไปคบกับคนอื่น เหมือนเขาไม่อยากให้เราไปรักใครมากกว่าเขาประมาณนั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ